ต่อมาจะดูดวงของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในชาวราศีสิงห์นะคะดูดวงก่อนการเกิดสุริยคราสนะคะช่วงวันที่1จนถึงวันที่9เมษายนปีพ.ศ. 2567 นะคะเป็นอย่างไรบ้างดวงชะตาก่อนเกิดสุริยคราสเพิ่งจะ หายใจยังไม่ทั่วท้องเลยการเกิดจันทคราสไปเนาะ แบบกระหน่ำสวดมนต์กันมากนะคะก่อนที่แบบช่วงนั้น25เนาะนี่อีกแล้วอ่ะ ทีนี้ในชาวราศีสิงห์จะเป็นยังไงกันบ้างในชาวราศีสิงห์นะจะบอกว่าการงานของคุณจะถึงเวลาได้ปลดล็อกแล้วนะคะ ชีวิตอะไรก็แล้วแต่ที่มีความติดขัดมานานนะคะหรือคิดอะไรไม่ออกหรือมีปัญหานู่นนี่โอ้ยเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ไหว้บูชาพระองค์เทพเทวาขอพรนะคะไม่ต้องไปขอว่า ขอให้ท่านช่วยให้แฟนหนูอย่างนี้ขอให้ท่านช่วยให้ลูกหนูเป็นอย่างนี้ท่านไม่ใช่คนรับใช้เรานะคะทำความเข้าใจนิดนึงเวลาขอให้ลูกใช้เคล็ดลับอย่างนี้กันนะคะ ขอให้ปัญหาอุปสรรคของข้าพเจ้าคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น ด้วยบารมีแห่งพระองค์จงพูดแบบนี้นะจ๊ะแล้วเรื่องที่แบบ สาธุขอให้ลูกถูกหวยรางวัลที่1หนู60ล้านคนคุณแม่ว่าขอทั้ง60ล้านคนเอาความจริงมาพูดกันนะ เอาความจริงมาพูดกันให้ขอ ให้เราพบเจอแสงสว่างชีวิตไม่มีทางตันมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครให้คลาดแคล้วจากศัตรูหมู่มารทั้งหลายทั้งปวง นะ จำไม่ได้ไปกดย้อนและจดไว้ ท่องเรื่อยๆพระนะ ท่านก็จดก่อนแล้วก็ท่องทุกวันทุกวันท่านก็จำ ท่องบ่อยๆเราจะอายุมากขึ้น ที่นั่งกันอยู่ทุกคนเนี่ยถ้ายังเด็กอยู่เดี๋ยวเราจะอายุมากขึ้นทุกคนจะหลีกหนีเรื่องอายุมากขึ้นไม่ได้แล้วเราจะมีลูกมีหลานเราต้องให้พรเก่งๆนะคะจะได้เป็นมงคลกับชีวิตลูกหลานต่อไปเห็นไหมสอนกันไป จนแก่เลยนะคะอ่ะในชาวราศีสิงห์ เรื่องการงานของคุณจะปลดล็อกจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นจะมีโอกาสเจริญก้าวหน้าแล้วก็สำเร็จขึ้นนะคะแต่คุณจะต้องลดทิฐิในเรื่องของการเอาแต่ใจตัวเองการเอาอะไรให้มันได้ดั่งใจหรือในการที่นิดหน่อยก็วีดหรือนิดหน่อยก็ขึ้นนิดหน่อยอารมณ์ก็มาเพราะฉะนั้นในชาวราศีสิงห์ระมัดระวังนิดนึงแต่ถ้าใครได้เริ่มต้นงานใหม่นั่นหมายถึงมันจะมีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างมากหรือเกินยังไงคุณตั้งสตินิดนึงนะคะสำหรับคนที่เริ่มงานใหม่และสำหรับคนที่เจอคนรักใหม่ๆนะคะคนรักใหม่ๆคนที่เพิ่งเจอคนรักคนโสดแล้วเพิ่งเจอคนคบ คุณจะมีความรู้สึกเอาแต่ใจตัวเองต้องการให้เขาเป็นแบบนี้แบบนี้ฉันอยากให้เขาอย่างนี้อย่างนี้ ไม่ได้นะคะเดี๋ยวมันจะจบแบบไม่ค่อยสวยเพราะฉะนั้นแต่คนที่คบกันมานานแล้วจะทายแบบนี้ดีไหมเนี่ยอาจารย์ก็ไม่ค่อยอยากจะทายเรื่องความรักเท่าไหร่เลย ช่องอาจารย์ไม่ใช่เรื่องความรักเท่าไหร่ด้วยพูดแล้วพูดหนักไงมันไม่ค่อยชอบมันทำให้เกิดเวรเกิดกรรม ในดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์เนี่ย ถ้าใครที่อยู่กันมานานแล้วนะเกินกว่า5ปีขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกว่านานแล้ว ถ้าพูดจาไม่ดีเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรจะผุดขึ้นมาทันทีเพราะฉะนั้นจะเกิดเหตุการณ์ทะเลาะเบาะแว้งกันได้ระมัดระวังนิดนึงนะคะแต่ถ้าเกิดใครที่ยังโสดอยู่นะคะก็ระมัดระวังไปเจอคู่ที่เป็นคู่เวรคู่กรรมคำว่าคู่เวรคู่กรรมเจอปุ๊บรักปั๊บอยากมีอะไรด้วยกันทันทีพออยู่กันไปสักพักหนึ่งก็ทะเลาะกันทุกวี่ทุกวันแต่ก็เลิกกันไม่ได้อยู่กันอย่างเงี้ย นี่คือคู่เวรคู่กรรมเพราะฉะนั้น แล้วช่วงก่อนที่จะเกิดสุริยคราสและหลังเกิดสุริยคราสเนี่ยให้ระมัดระวังจะทะเลาะกันถึงขนาดว่า ทำร้ายร่างกายกันได้เลย งดส่งคลิปทำร้ายร่างกายให้อาจารย์ดูนะคะ ไม่ได้โลกสวยแต่เขาจะเซ็นเซอร์ จบปะบางคนแบบ โดนมาประมาณนี้อาจารย์แนะนำไปแจ้งความอย่าส่งมาให้อาจารย์ดูเพราะว่าอาจารย์ไม่เห็นมันจะเซ็นเซอร์ <laughs> บอกประมาณนี้นะคะไม่ต้องส่งมานะคะ แล้วในดวงชะตาของในชาวราศีสิงห์นะคะแสดงความยินดีด้วยคุณเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่คุณจะหายเจอยาดีหมอดีนะคะแล้วก็จะอายุมั่นขวัญยืนเพราะฉะนั้นใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยชาวราศีสิงห์นะคะที่ไม่ได้ว่าหนักหนาสาหัสหรือเป็นโรคตามอายุรกรรมนะคะจะคลี่คลายขึ้นอาจารย์แนะนำว่าให้คุณไปขอพรกับต้นโพที่อายุ เป็น500ปีขึ้นไป ถ้าเป็นพันปีดีมากไปขอพรที่ต้นโพ นะคะนำดอกไม้หอม ดอกไม้หอม ย้ำแล้วนะดอกไม้หอม พร้อมกับ น้ำหอมพร้อมกับน้ำหอมนะคะถ้าใครอยากจะได้ดีที่สุด ทักอาจารย์ อาจารย์จะจัดน้ำปรุงภูมิราภิรมย์ในสมัย ตำรับในพระราชฐานชั้นในตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะเอาไปไว้ทำบุญช่วงสงกรานต์ฉีดพรมขอพรเพื่อตัวท่านเอง สำคัญมากการบูชาเทพใครทำถูกใจได้ก่อนนะจ๊ะความลับเป็นแบบนี้ เอาละ โลจยาเอี่ยมสำอาง ใช่ไหมพิมพ์ชอช้างมาตัวเดียวจะใบ้อะไรหรือเปล่าคะ อ่ะที่รถน้องรถบอกว่าน้องชายเกิดกรกฎขี้น้อยใจมากใช่ช่วงนี้นะเดี๋ยวค่อยดูเถอะ นิดนึงสะกิดไม่ได้เลยไงอาจารย์บอก อาจารย์แนะนำว่า ไปบอกเขารู้ตัว นะ ถ้าไม่เชื่อเรื่องดวงชะตาอะไรก็หาวิธีเตือนละกันแต่ถ้าเชื่อก็บอกว่า ดวงเป็นประมาณนี้พอมนุษย์เนี่ยแปลก ถ้าเรารู้ตัวแล้วเราจับอารมณ์ได้เจ้ากรรมนายเวรมันอายมันหดไปได้เลยนะเขาก็ไม่เกิดเฮ้ยจริงไว้ช่วงนี้ทำไมน้อยใจผิดปกติขอบคุณนะเนี่ยเห็นไหม รถก็ได้บุญไปด้วยเห็นไหมสาธุด้วยนะลูกนะ